สวัสดีครับ วันนี้ตัวน้อย Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูอ่า มอสที่ผมปลูกไว้เล่นๆนะครับ ปลูกไว้ดูเล่นๆนะครับ มันก็จะเป็นแนวเขียวๆแบบสบายตานะครับ เอาไว้ดูเล่นนะครับ เดี๋ยวรอมันฟูนะครับ รอมันฟู ตอนนี้มันก็เริ่มอาจจะฟูจะเขียวบ้างแล้วนะ นี่ครับ ใส่กระถางไว้นะ เอาไว้ เอาไว้ไปตั้งออฟฟิศนะ เอาไว้ไปตั้งดู นอกจากจ้องแต่จอคอมนะครับ ก็หาอะไรเขียวๆไปดูนะครับ เพื่อจะได้แบบ สบายตาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอมันฟูมันใกล้ฟูแล้วนะครับ แต่ก่อนมันก็จะ ดำๆประมาณนี้นะครับ สักพักมันก็จะฟื้นขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันก็ใกล้ฟูเต็ม บางอันก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ ไปดูนะครับว่าผมเอามาจากตรงไหนนะครับ โอเคครับเราไปดูเลยครับ นี่นะครับ ตรงที่ที่ผมไปเอามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ ซึ่งปกติก็จะมีคนทำความสะอาดนะครับ เขาก็จะตักทิ้งออกหมดเลยนะครับ ก็ใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะไปเอาจากตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็เยอะมากนะครับ เป็นเยอะมากจริงๆ แล้วก็มีทั้งแถบครับตลอดแนวเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งแบบแก่แล้วนะครับ ทั้งแก่แล้วก็อ่อนนะครับ คือถ้ามันโดนแดดมากๆ มันก็จะเฉานะครับ แต่ถ้าเลี้ยงในร่มนี้ผมว่าอ่าดีมากเลยนะครับ เขียวดีมากเลยนะครับ อย่างอันที่ผมทำนี่ก็กึ่งแดดกึ่งอ่าร่มนะครับ เนี่ย ฟูเขียวดีนะครับ สบายตา ที่จริงมันเขียวมากนะครับ แต่ว่ากล้องอาจจะ ไม่เขียวดีเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก็ลองไปหากันดูนะครับ โอเคครับ ก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับ น่าจะไม่ยากอะไรนะครับสำหรับ มอสก็หาตามที่ตามที่มันเกิดตามที่ผมไปเอานะครับ ก็จะเกิดตามที่ชื้นๆอย่างนั้นนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนี่ยิ่งสังเกตง่ายนะครับ ตาม ซอกอิฐซอกอะไรขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ จะนอกจากจะเอามาใส่บอนไซนะครับ ส่วนในต่างประเทศนะครับ ในต่างประเทศเขาทำกันแบบ อย่างญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยครับ เขาปลูกกันแบบเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับ ปลูกแบบสวยๆเลยอะนะครับ ก็จะเป็น มอสนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นมอสน้ำนะครับ มัน อันนี้ ผมก็ไม่แม่นนะครับ ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไร แต่ว่า มันเกิดตามที่ชื้นๆอ่ะ มันแต่ว่ามอสแดดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ มอสแดดนี้จะละเอียดยิบกว่านี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ เอามาให้ดูนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ